โลกธรรม ธรรมดาโลก ทั้งหมดได้จัดไว้มีแปดอย่างด้วยกัน คือมีลาภไม่มีลาภ มียศไม่มียศ มีสุข มีทุกข์ มีนินทา มีสรรเสริญ ทั้งหมดแปดอย่างด้วยกันนี้เป็นธรรมดาแห่งโลก โลกในที่นี้คือหมู่สัตว์ ซึ่งคำว่าโลกนี้มีความหมายหลายอย่างด้วยกัน คร่าวๆก็คือโลกอันเป็นที่อยู่และผู้ที่อยู่อาศัย จัดต่อไปอีกก็ยังมีสังขารโลก สัตตวโลก และโอกาสโลก และยังมีอีกอย่างหนึ่ง มนุษยโลก เทวโลก และพรหมโลก มีเรื่องราวในรายละเอียดมาก แต่ในที่นี้จะพูดถึงโลกคือหมู่สัตว์ คือสัตตวโลก โลกคือหมู่สัตว์นี้คือผู้ที่อยู่อาศัยโลกนี้ เมื่ออยู่อาศัยในโลกนี้ก็ต้องมีกรรม และก็ต้องมีผลกรรม เมื่อมีกรรมมีผลกรรมคือมีการก่อกรรม ก็ต้องมีผลแห่งกรรมนั้นเกิดขึ้น ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นแก่สัตวโลกคือโลกคือหมู่สัตว์นี้ก็มีทั้งที่ได้และไม่ได้ในสิ่งที่ตนปรารถนา ไอ้ความได้หรือไม่ได้นี่ซึ่งเป็นธรรมดา เพราะเหตุปัจจัยที่จะทำให้ได้นี้ไม่ได้ทำได้ง่าย ก็ต้องทำด้วยความฉลาด การจะได้ทรัพย์อะไรก็ตามที แม้ว่าเป็นทรัพย์ในภายนอก แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะได้ตามความต้องการ เมื่อต้องการอยากจะได้ก็ได้มันก็ไม่ใช่ ต้องทำและต้องทำอย่างคนที่มีความรอบรู้ชำนาญและจริงจังในการที่จะทำ ทำเหยาะแยะ ทำสักแต่ว่ากระทำมันก็ไม่ค่อยได้อะไร ต้องมีความรู้มีความชำนาญ แล้วทำอย่างจริงจัง เขาเรียกว่ามีความขยันหมั่นเพียร แต่โดยธรรมดาเหตุปัจจัยอื่นที่มีตัวแทรกที่จะทำให้ผลที่จะได้นั้น มันมีความแตกต่างออกไปจากที่ตนคาดหวังได้ ตัวแปรมันก็เยอะ แต่โดยธรรมดาแล้วถ้าว่าถึงเรื่องโลกธรรมเนี่ย มันก็ไปอยู่ คืออยู่ในภาวะของสิ่งภายนอกที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ซึ่งไม่เหมือนกับความดีที่เป็นกุศลเป็นสัจธรรม ทำอย่างไรได้ผลอย่างนั้นไม่มีเปลี่ยนเป็นอื่น เพราะเป็นสัจธรรม แต่สิ่งที่เป็นโลกธรรมเนี่ยที่คาดหวังกันคือโลกเขามอบให้ โลกเขามอบให้เนี่ยโลกคือหมู่สัตว์เนี่ยนะคือผู้คนทั้งหลายสังคมที่เขามอบให้ มันแน่เสียเมื่อไรว่าโลกนั้นนะเป็นโลกของพวกที่มีสัมมาทิฏฐิเสียทั้งหมด เอาเป็นโลกของผู้ที่มีมิจฉาทิฏฐิเนี่ยบางทีไปทำความดีแล้วว่าดีแต่เขาบอกไม่ดี แต่บางคนทำไม่ดีแต่ทำถูกใจเขาก็บอกว่าดี แล้วมีผลประโยชน์ร่วมกันไปกันใหญ่เลยนะสนับสนุนกันนะซึ่งเป็นปกติของโลกเป็นเช่นนี้เราต้องดูว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นนั้นมันคืออะไร ต้องเพ่งต้องเล็งนะโดยมีพระธรรมคำสอนซึ่งเป็นสัจธรรมนั้นเอาไปดูเอาไปตรวจดู เหมือนครูตรวจข้อสอบเลยนักเรียนพวกนี้ทำมันมันถูกหรือเปล่าก็ต้องเป็นครูผู้รู้รู้ความจริงแล้วไปตรวจสอบเออมันก็ทำให้เกิดความกระจ่างขึ้นได้ เมื่อรู้อย่างนี้แล้วนี่บางที จะไปคาดหวังเอาสิ่งที่มันเป็นโลกธรรมคืออยากจะได้นั่นได้นี่บางทีมันก็ไม่ได้มันมีอีกหลายเรื่องซึ่งเป็นองค์ประกอบทำถูกเรื่องถูกเวลาถูกบุคคลถูกโอกาสแต่ถูกเรื่องเนี่ยบางทีถ้าผิดเรื่องไปโดยคิดว่ามันใช่มันก็ไม่ได้บางทีทำมาคิดว่าถูกบุคคลนะบุคคลนั้นไม่ใช่ทำไปมันทำเปล่าบุคคลนั้นนะเขามีมาตรฐานในการที่จะมอบให้อย่างไรอย่างนี้ต้องรู้เหมือนกันนะถูกโอกาสอีกโอกาสนี้ใช่หรือไม่ใช่บางทีคิดว่าจะทำเรื่องดีๆแต่ว่าโอกาสมันไม่ใช่อะไม่ใช่สัจธรรมนี่ทำตอนไหนดีตอนนั้นนะเรื่องของสัจธรรมความจริงเนี่ยพอตั้งความดีมันก็ดีเลยอ่ะมีผลวิบากที่ดีเลยอ่ะแต่ถ้าหากว่าเป็นเรื่องที่ธรรมดาของโลกชาวโลกเขามอบให้แน่เสมอไรดังนั้นการที่มีความรู้มีความเข้าใจในหมู่สัตว์ทั้งหลายว่าเขามีภาวะที่เป็นภูมิรู้ภูมิธรรมอย่างไรนะแต่ก็ดูยากเพราะเป็นเรื่องของภายในดูบริบทกันแล้วกันบริบทที่พอสังเกตได้คือคนดีเขาก็ทำดีง่ายแล้วทำแล้วก็ไม่ได้ว่าจะไปทำแล้วเหมือนพวกที่ทำแล้วซื้อความนิยมนะไม่เป็นไรแล้วถึงทำความดีซื้อความนิยมมันได้ประโยชน์มันก็ดีเหมือนกันนะแต่ว่ามันต้องไม่ใช่เรื่องผิดทุจริตนะดังนั้นการที่จะทำอะไรให้มันได้ที่โลกเขาก็บอกว่าคนคนนี้ประสบความสำเร็จทำแล้วได้นั่นได้นี่มาไม่ประสบความสำเร็จบางทีชาวโลกทั่วไปนะเขาก็นิยมความสำเร็จใช่ไหมแต่ไม่ได้รู้ว่ามันสำเร็จด้วยอะไรแต่บางคนเลยทำทุจริตมาผิดใหญ่โตเลยไม่รู้สึกรู้สากับความคิดความเห็นของผู้คนที่เขาพูดก็ด้วยคนเอาไปนิยมว่าความสำเร็จในเรื่องโลกอันนี้นะคือคนน่ะถ้าได้อะไรมาได้ดีคนก็อยากมีอยากได้ด้วยก็ตนเองไม่มีก็อยากมีใช่ไหมพออยากมีเขาก็เลยไม่ได้มองที่มาแล้วขอให้ได้ด้วยก็เอาในโลกมันจึงเปลี่ยนให้เป็นโลกที่ดีก็ไม่ใช่เรื่องง่ายดังนั้นคนก็อยากที่จะประสบความสำเร็จแต่ความสำเร็จนี้เกิดขึ้นจากงานการที่ทำมันต้องเป็นสัมมาชีพก็คือเป็นการงานที่มีศีลมีธรรมไม่ทำทุจริตไม่ทำผิดศีลธรรมได้เท่าไรก็รับไว้นะไม่มีใครพ้นไปจากเรื่องเหล่านี้ได้ก็เป็นเรื่องที่เขามอบให้ฉะนั้นว่าพระอรหันต์เนี่ยก็ไม่ต้องการอะไรที่จะเป็นเรื่องที่เป็นปัจจัยที่จะมาบำรุงอะไรมากมายอะไรนักหนาไม่มีความอยากไม่มีความต้องการอยู่แบบทำเป็นธรรมชาติของผู้ที่มีกิริยาอาการจิตเจตสิกก็คนเขาจะมอบให้เขาจะมอบรางวัลเขาจะให้ด้วยความนิยมนับถือมันก็ได้มันไม่ไปทำอะไรให้เกิดความเปลี่ยนแปลงหรือว่าไปมีผลกระทบให้เกิดกิเลสอีกอะไอ้ความอยากไม่มีก็ต่างกันกับคนที่ยังต้องใช้ชีวิตที่ยังอยู่ในโลกนี่แหละอยากจะได้นั่นได้นี่ก็ให้มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจากการงานที่สุจริตขยันหมั่นเพียรความตั้งใจที่จะทำนะเรื่องเหล่านี้ถ้าได้มาก็ถือว่าเป็นรางวัลที่ถูกต้องไม่โกงได้รางวัลดังนั้นการที่จะได้บางครั้งมันก็ไม่ได้ไอ้ความไม่ได้เนี่ยที่เขาใช้อีกคำหนึ่งว่าเสื่อมลาภคือมันไม่ได้เหมือนเดิมหรือยังไม่ได้เลยเนี่ยเขาก็เรียกว่าเสื่อมนะลาภแปลว่าได้ก็ตรวจดูเสียดีกันแล้วกันว่าทำไมตนยังไม่ได้อย่าไปมองใหญ่เนี่ยบางคนเนี่ยมองใหญ่ ผลอะไรก็ไม่รู้ใหญ่โตมโหฬารอยากจะได้ไม่ได้สักทีเลยทุกข์ใจจะตายลืมไปว่าตนเองกำลังเก็บเกี่ยวเอาผลที่มันได้ไปตามลำดับนะก็เก็บเกี่ยวเรื่อยไปสะสมเข้าไปสะสมทรัพย์สะสมบุญก็สะสมได้นานไปก็มากมายเป็นธรรมดานะนะดังนั้นเนี่ยการที่จะได้หรือไม่ได้อะไรก็ตามทีนะให้อยู่กับความรู้ความเข้าใจมารู้และเข้าใจสามารถปรับจิตใจให้ไม่เศร้าไม่โศกจนเกินไปนะความเศร้ามันร้อนความโศกมันแห้งเนี่ยมีทั้งเศร้ามีทั้งโศกทั้งร้อนทั้งแห้งของใจเนี่ยอยู่ยากเหมือนกันในชีวิตนี้นะอดทนเข้าไว้ศึกษาความรู้พยายามทำไปในที่สุดเราก็จะได้ได้อย่างชนิดที่ถูกต้องและได้ไปตามลำดับด้วยความเข้าใจความสำเร็จเช่นนี้เป็นสิ่งที่น่าปรารถนาดังนั้นผู้ที่ต้องการความสำเร็จในการใช้ชีวิตก็ต้องมองให้เข้าใจแล้วชีวิตก็จะอยู่ได้อย่างมีความสุขอยู่ได้อย่างมีความทุกข์น้อยลงสุขก็สุขก็เกิดขึ้นได้ด้วยความปลาบปลื้มดีใจในสิ่งที่ตนทำอย่างสุจริตซึ่งก็มีดังที่ได้บรรยายมาก็มีด้วยประการฉะนี้